วันนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำสบู่ขมิ้นชันกับน้ำผึ้งนะคะ ก็ วิธีการเตรียมก็เอา หัวเชื้อสบู่มา1 กิโล แล้ว น้ำผึ้ง1 ช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วก็เตรียมขมิ้นชันค่ะ วิธีการทำก็เอา ใช้เตาไฟฟ้าแล้วก็คือเอาหัวเชื้อสบู่ใส่ ในภาชนะก็เนี่ย ใส่หม้อเลยค่ะ นี่มันจะเป็นชิ้นแบบนี้เราก็ใส่ลงไป ค่ะ ค่ะ แล้วพอใส่ หัวเชื้อสบู่เราก็ใช้ แบบกวนให้มัน ละลายค่ะ นี่ก็คือเนี่ยกวนหัวเชื้อสบู่ให้มันละลายต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าการใช้หัวเชื้อสบู่เนี่ยถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะดำ ต้องให้ตัว หัวเชื้อสบู่ละลายให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเติม ขมิ้นชันลงไป พอเติมขมิ้นชันแล้วก็ เติมน้ำผึ้ง คือหัวเชื้อสบู่ละลายหมดแล้วนะคะ พอละลายหัวเชื้อละลายหมดเราก็ใส่ขมิ้น เนี่ย คือ1 ช้อนค่ะ1 ช้อนชา1 ช้อนโต๊ะก็ได้ถ้าคนจะชอบ ขมิ้นเยอะแล้วก็เรากวนขมิ้นเนี่ยให้เข้ากับหัวเชื้อสบู่เลย ค่ะ ทีนี้ขมิ้นละลายหมดแล้วนะคะ ก็ ทีนี้เติมน้ำผึ้งเลยค่ะน้ำผึ้ง1 ช้อนโต๊ะ ก็คือเนี้ยคือน้ำผึ้งค่ะ ใส่น้ำผึ้ง1 ช้อนโต๊ะพอใส่น้ำผึ้ง เสร็จเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนการผสมเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะเอาสบู่เทลงไปในพิมพ์นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยบรรจุกล่องค่ะ หลังจากประมาณ1 ชั่วโมง เราก็แกะสบู่สมุนไพรน้ำผึ้งขมิ้นได้ประมาณนี้นะคะ